ครับเป็นการแข่งคู่ชิงชนะเลิศครับระหว่างทีม
ให้ดูหมายเลขแปดครับและหมายเลขสี่ครับของทีมบางครับสองคนนี้ครับ
ทีมบังเสื้อสีน้ำเงินกับทีมเสื้อดำทาง
นะครับที่เป็นนะครับผู้ที่ต้องเป็นตัวเยาวชนของจังหวัดแล้วนะครับแต่ว่าติดแล้วนะครับ
ไนท์บ้านไร่นะ ไอ้ บ้านดอนไร่นะครับอันนี้ก็เสื้ออันนี้ที่เอ่อ
เนาะมาที่วิริยะครับ
เอ่อ
วิริยะนี่นะครับโอ้
ฝั่งสีน้ำเงินนำไปแล้วหนึ่งศูนย์ครับ
มันพอทมพอทมแล้วพาเจริญติดมาวิริยะทงเทพครับ
อันนี้เอ่อครึ่งหลังครับครึ่งแรกไม่ได้ถ่ายครับ
ไอ้ดุมเงินแสนวิริยะทงเทพไปไหนวิริยะเอามาโอ้ยังติดครับ
เป็นโครงการกีฬา
เอาเจ้าสีออกมาครับตอนนี้อยู่ไม่ได้ครับ
อาชียภาพของโรงเรียนสูงนี่ครับ ซึ่งปีนี้ก็มีจัดสองอย่างคือบาสเกตบอล
เจ้าสีธนพัฒน์เพชรโชค
กับฟุตบอลเอ่อฟุตซอลนะครับ
มาดูเลยว่าเจ้าเดียวยังติดอยู่นะมาที่วิริยะวิริยะแต่จะขึ้นมาโอ้นี่ออกไปก่อนครับ
สวัสดีวันที่
โอ้
สิบแปดกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ
สิริวัฒน์จีเกือบจะเบิ้ลประตูอีกหนึ่งลูกครับ
ทีมบ้านดอนฝั่ง
เฮ้ยครับ มาที่
ดำ
ธนกิจธนกิจหรือจะดิวมาหลายวันนี้เอาด้านหลังมีแม็กกี้โอ้ดูครับดาวิดเตะอัดเรือสี่วัดสี่วัดจะใช้ความใหญ่ดูยังติดธีรศักดิ์มาดูไปได้แล้ววิริยะวิริยะไงเฮ้ดูนี่ครับไหลมาดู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 มามาที่จะบุกมาแล้วโอ้โหยิงออกครับ เออ เอาแล้วครับมาดู จากการทารีก็ไหนครับสำหรับไหนมาดอน ไหนมาดอนธีรศักดิ์ธีรศักดิ์ ไปที่เจ้าสีธนพัฒน์โอ้ลูกนี้ครับ ดูที่วิริยะวิริยะไปที่จักรพงศ์ไปที่สิริวัฒน์สิริวัฒน์ไปจักรพงศ์ลูกนี้ยังไม่ผ่านแม่ยังเข้าทางธนทัศน์ครับ ธนทัศน์อยู่งานครับที่จากมหกครับ ห้าครับ แผนอุตสาหกรรมครับ ฉายาไอดื่มเล็ดลมครับ จอมขาหักครับ มาที่ธนทัศน์ ธนทัศน์ ธนทัศน์ดึงโยกหลอกมาได้สิริวัฒน์สิริวัฒน์ได้โรงเรียนขึ้นธนทัศน์จริงเลย เอ้ยอย่างครับ เป็น ทีมมาที่เจ้าสีของทีมไหนมาดอนปาฏิทิรศักดิ์ธีรศักดิ์ของไหนมาดอนที่นำไปเลยเจ้าขวัญถือแม่ติดธนทัศน์เอ้ยยังเจ้าสียังมาช่วยครับ ไหนมาดอนนี่ขอสักเม็ดครับมันจะได้กระดูกมาดูไปที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดไปไหนสมาลีมาดูติดสี่แล้วโอ้เขียวไป ธนบัตร ธนบัตรอ่านี่นะครับนครอ่านี่ครับธนบัตรดูเลยติดกระเด็นจับกระพงมาที่วิริยะวิริยะเอาไปไปมาแล้วนี่ไปเดินไปเดินโอ้ยยับมามาโอ้ย โอ้ดาวิเจอยากยับแม่ผวาเรียกเจอไหนมาโดนทักทายเรียน มาที่จักรพงศ์ จั ดึงมาที่ธนทัศน์ ธนทัศน์ไหลมาที่สิริวัฒน์สิริวัฒน์ดึงจังหวะหาแม่อยู่ที่ธนทัศน์ธนทัศน์ไปที่จักรพงศ์อีกครั้งหนึ่งจักรพงศ์อีนอกจักรพงศ์ไปแล้วครับตัวนี้ ไอ้นี่ ไปที่จักรพงศ์จักรพงศ์มาที่ธนทัศน์ธนทัศน์ลงนะฮะซัดลูกนี้ ดูบอลเลยมาดูที่ธนกิจธนกิจและเจ้านิวธนกิจไปที่ดนกร มาที่ธนกิจอีกครั้งหนึ่งธนกิจดูป่าลูกนี้จับวิริยะป่ามาวิริยะโหเลี้ยวไปธนกิจไหลมาโหลุยจากปั๊มอยู่ที่สิริวัฒน์สิริวัฒน์แปดป่ามามาดูต้นเดียวจริงเลย ดูไหลมาที่จักรพงศ์ดูแล้วโห อย่างครับ นี่ธนกิจ ธนกิจโอ้โหลูกนี้จะเล่นเอาดูเจอวิริยะวิริยะดูเจอวิริยะไปไหนวิริยะแม่ยังเตะบอลไม่ได้คืนมาวิสั้นไหมสั้นไปไหมที่จักรพงศ์มามานี่ดูธนกรแล้วจับนี่มาเตะจังหวะโอ้ โอ้ในแง่นี่ไว้ใจได้ครับมาสองสามวันครับแล้วก็หายไปครับฉายาเขาครับ ดูดูนี่เจ้าเพชรธนทัศน์ลงก็ดู ไปเรื่อยๆครับสำหรับทีมจะได้คืนไหมมาที่ทีมจักรพงศ์ของที่บ้านมาที่ธนทัศน์ธนทัศน์ธนทัศน์ดูดูดูขามาดูนี่ยังตีได้ เจ้าสียังช่วยไม่ได้ครับ มาที่ต่อมาที่เจ้าสีธนทัศน์ธนทัศน์มาที่ดนกรดนกรดูดู ดู งานมาที่จักรพงศ์ จักรพงศ์อินนอกจักรพงศ์เราทัดดูเหรียญตีโดมาบ้าทีมตีตะเวนกันมาจ้ามาที่ดูไหลมาที่จักรพงศ์จักรพงศ์อินนอกถึงจังหวะครับจะคืนหลังมาจักรพงศ์จักรพงศ์คืนมาที่ธนพัฒน์ธนทัศน์ธนทัศน์ไปแล้วธนทัศน์ไปแล้วโอ้ โอ้ โอ้ดนกรดนกรของทีมมาแล้วไปติดที่ติดที่วิริยะวิริยะมาด้วย เออเอาจะได้ครับได้แล้วครับ วิริยะโคตรครับ ที่จากคนนักติดครับ ไอ้หนุ่มเงินแสนครับฉายาครับ เออ อ่ะดูครับ สู้ครับต้องสู้ครับ ไหนประจอนครับเรามาขนาดนี้แล้วครับเราต้องสู้ครับ มาที่ ธีรศักดิ์เติมลงไปมาที่ธนพัฒน์ธนพัฒน์ไปที่เจ้านิวเจ้านิวตรงนี้ไม่ทันครับออกไป มาที่เจ้าแม็กจักรพงศ์จักรพงศ์มาที่ นี่ครับโอ้ยดูผู้ตัดผมวันนี้ครับไปเจอกันที่ร้านตัดผมครับ จึงต้องไปตัดผมครับมาดูไหลมาที่นี่ธนกิจอีกคนนึงเหมือนกันมาที่ธนกิจแม่มาที่ธีรศักดิ์ของไหนมาดอนมาที่ยี่สิบเจ็ดมาดูก็ไม่ไหวว่าไปที่วิริยะวิริยะโคตรเจ็บแม่ วิริยะไปที่ ธนทัศน์ธนทัศน์ไหลมาที่ธนชัยธนชัยแล้วครับดู จะเข้ามือ มาที่ นี่ครับตอนนั้นกิจเหมือนกันดูทีนี้นี่ก็นักกิจเหมือนกันมาดูจะผ่านมาบ้าดูมาบ้า เป็นนักอะไรครับ นักอะไรหินยางครับ ไอ้ดู นะครับไอ้ลูกจากหกทับสิบสองครับ มาดูเจ้าสีธนบัตรจริงตีโอ้เดชอันครับ โอ้โห ดาบิดเดชอันครับ อ่า มาดูอะไรว่าไปเข้าทางวิริยะวิริยะวิริยะยังติดอยู่มาเจ้าดิวเจ้าดิวพลังกิจมายังติดจักรพงศ์จักรพงศ์ไหลมาดูดูไหลมาดูจักรพงศ์จริง เออเอาเลยครับ เออหนีไปเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ครับทีมบางครับ โอ้ นะครับ ท่านไม่ต้องสงสัยนะครับสี่คนที่ลงอยู่ตอนนี้ทีมโรงเรียนทั้งนั้นเลยครับทีมบางครับ เป็นทีมโรงเรียนนะครับ ไม่โกงเท่าไหร่ครับแต่ทีมโรงเรียนหมดครับ ที่จักรพงศ์ จักรพงศ์ชี้นิ้วบอกมาที่วิริยะวิริยะวิริยะแม่ โอ้โหลื่นนิดหน่อยที่ธนบัตรครับดูไหนมาโดนครับขอทั้งลูกไหนมาโดนสู้เลยไหนมาโดนมาดูธนบัตรเยอะๆเลยดิ โอ้นั่นอะไรครับ ธนพัฒน์ที่มองคอนครับไม่ส่งครับมาดูธีรศักดิ์ธีรศักดิ์จะได้ไหมโอ้ยังตีธีรพงศ์ นะครับ อ่า ดู ดูที่ธีรศักดิ์ไหลมานี่เจ้านิวัฒน์ซาดุมาครับมา นี่ครับเดชอันครับห้ามเจ็บห้ามเจ็บเดชอันห้ามเจ็บ โอ้ แม่เป็นพยูนเกยตื้นเลยครับ โอ้ แม่ ท่าเมื่อกี้นี่คือท่าพยูนเล่นน้ำครับ โดนตะโกนใจมาดีเลยจริงๆนะดูได้อย่างนี้ แล้วก็ หมดเวลาครับ ผลปรากฏว่า ทีมบางครับ เอาชนะไดมาดอนไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวนักกีฬาเชิญกลางสนามครับทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลยไปกันเลยครับลาทำความเคารพครับ อ่า โอเค